สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีแล้วก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยใครที่มีผิวหมองคล้ำนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมของเราเราจะใช้ส้มสดแบบนี้นะคะ ส้มแบบที่เขาคั้นเอาน้ำของเขาแบบนี้เลยนะคะเราจะใช้ส้มแบบนี้นะคะหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ส้มแบบที่เรากินธรรมดาก็ได้นะคะซึ่งในส้มนะคะก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณให้เราเปล่งปลั่งนะคะและยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งในส้มนี้นะคะน้ำส้มนี้เขาจะมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ ให้เรานำ ส้มมาคั้นเอาแต่น้ำนะคะเราจะคั้นเอาเฉพาะน้ำของเขานะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเรามากรองเอาเลยนะคะ มาบดเอาน้ำของเขานะคะ หลังจากที่เราคั้นแล้วหลังจากนั้นเราจะมากรองเอาเฉพาะน้ำของเขาเลยนะคะ คือน้ำส้มที่เรากรองออกมาแล้วนะคะหลังจากนั้นเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำส้มอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะเพราะว่าเขาเป็นน้ำส้มสดนะคะก็เก็บไม่ได้นานนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะ นี่เลยนะคะตัวต่อไปคือวิตามินอ e นะคะ ในส่วนของวิตามินอ e เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเราจะใส่ไปที่1เม็ดนะคะหรือใครมีแบบน้ำก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปคือน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะน้ำมันว่านหางจระเข้ตัวนี้คือส่วนตัวพาสกัดไปแล้วนะคะตัวนี้คือสกัดเองไว้ใช้เลยนะคะใครจะทำก็กลับไปย้อนดูในคลิปนะคะลงคลิปไปแล้วนะคะ ในส่วนของสรรพคุณของน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะเขาจะรักษาแผลเป็นรักษาแผลจากไฟไหม้และน้ำร้อนลวกนะคะช่วยให้แผลเป็นจางลงเร็วได้นะคะและก็ยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราให้กับผิวหนังของเรานะคะรักษาฝ้าให้จางลงได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะ เราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะกลีเซอรีนใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของกลีเซอรีนเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะเวชภัณฑ์เครื่องสำอางก็จะนิยมมาเป็นส่วนผสมเครื่องสำอางนะคะเขาจะบำรุงผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะบำรุงผิวเราเองใส่ลงไปเลยค่ะตัวต่อไปนี่เลยนะคะเจลว่านหางจระเข้ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยสมานแผลต่างๆช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะสรรพคุณครอบคลุมจักรวาลเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะหรือดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเขาเหลวเราสามารถเติมเจลลงไปได้อีกเลยนะคะ เก็บไม่ได้นานนะคะให้เก็บในตู้เย็นได้ไม่เกิน10วันนะคะครีมสูตรนี้เพราะเขาเป็นน้ำส้มสดนะคะไม่แนะนำให้ทำเยอะแล้วก็ไม่แนะนำให้เก็บนานนะคะไม่เกิน10วันนะคะถ้าเขาเสียก็ให้ทิ้งนะคะห้ามใช้นะคะ นี่ค่ะเขาจะสวยมากๆเลยค่ะเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาทากันเลยค่ะนี่เลยนะคะอย่าลืมนะคะทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนแล้วก็ให้เก็บในตู้เย็นนะคะห้ามเก็บไว้ข้างนอกนะคะ เก็บได้แค่เก็บถึง10วันนะคะไม่แนะนำให้ทำเก็บไว้นานนะคะเพราะว่าเขาเป็นน้ำส้มสดนะคะ ทาไปเลยค่ะ ทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะใครอยากทา day cream night cream ก็ ทาทับไปได้เลยนะคะทาแบบนี้เขาจะเย็นผิวของเรามากๆเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ